นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เรามาเจอกันนะครับ วันอังคาร สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อยู่กับเราสองคนผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูริพัฒน์และคุณนงวดีธนิมานครับ
ค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเทรดหุ้นนะคะ ก็เป็นวันทำการสุดท้ายของปีนี้อีกด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าดูภาพของตลาดหุ้นไทยปีนี้อาจจะซบเซาไปบ้าง แต่ว่าปีหน้านี่หลายคนก็มองว่าจะเป็นโอกาสในการลงทุน ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับนักลงทุนไทยทั้งหมดเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เรามาฟังมุมมองจากนักวิเคราะห์กันค่ะ
ครับ
ส่วนช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ หลายคนอาจจะนิยมชมชอบเรื่องของการสะสมบุญนะคะ วันนี้ในเบรกสองเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานที่ทำบุญเลี้ยงน้องหมาน้องแมวมาฝากกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราติดตามค่ะ
ใช่ครับ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับ รอลุ้นวันสุดท้ายหุ้นไทยจะไปอย่างไรบ้าง จะปิดบวกได้หรือเปล่า วันนี้ Facebook Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนเราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียครับ ถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง เซ็ตเทรด ดอท คอม รวมทั้ง Settrade Club นะครับ แต่ย้อนดูเมื่อวานนี้กันหน่อยครับ เซ็ตปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์สาม จุดนะครับ ลงไป ห้าจุดสองสอง จุด มูลค่าการซื้อขายบางเฉียบ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านนะครับ นักลงทุนคงหยุดปีใหม่แล้ว แต่จะเห็นได้ว่ากลุ่มรายกลุ่มสัดส่วนของแต่ละกลุ่มเนี่ยต่างชาติขายสุทธิหุ้นไทย หกร้อย ล้านนะครับ หุ้นไทยซึม ไร้ปัจจัยใหม่เข้ามานะครับ ก็ปัจจัยใหม่อาจจะต้องรอปีหน้าเลยครับ นโยบายหาเสียงแต่ละพรรคทยอยออกมา แล้วก็จับตาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าจะยุติแบบยั่งยืนหรือเปล่านะครับ หลังเที่ยงวันนี้ครบกำหนด ข้อตกลงหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งรัฐบาลก็ย้ำเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ ขณะที่จีนก็มาเป็นตัวกลางในการประสานไกล่เกลี่ยทั้งสองประเทศจีนก็เสนอเงินช่วยเหลือ ยี่สิบ ล้านหยวนหรือ หนึ่งร้อย ล้านบาทให้กับทั้งไทยและกัมพูชาเพื่อซ่อมแซมความเสียหายจากการสู้รบ แล้วก็ฟื้นฟูชายแดนนะครับ แล้วคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดก็เป็นหุ้นใหญ่ทั้งสิ้นเลยนะครับ คาดว่านักลงทุนอาจจะเก็บเพื่อรอปันผลปีหน้าไปเลย เดลต้านะครับเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง บาทต่อหุ้น ปตท.ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ซี พี โอ ย่อลงไป หนึ่ง บาทนะครับ ปตท.สผ.ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วน K-Bank ย่อลงไป ห้าสิบ สตางค์นะครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรวบรวม การลงทุนที่กำหนดนิยามของยุคสมัยนี้ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับนักลงทุนต้องเตรียมรับมือต่อไปโดยปี หกแปด เนี่ยเป็นปีแห่งการเดิมพันที่มีความเสี่ยงสูงความผันผวนรุนแรงในตลาดเงินทั่วโลกตั้งแต่การพุ่งทำสถิติราคาทองคำไปจนถึงความปั่นป่วนในตลาดพันธบัตรและหุ้นกู้ครับนักลงทุนส่วนใหญ่ทุ่มเงินไปกับความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วก็กลยุทธ์ที่ใช้เงินกู้จำนวนมากโดยเฉพาะการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์ที่สร้างแรงกระเพื่อมอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมหุ้นอุตสาหกรรมฝั่งของยุโรปแล้วก็การเก็งกำไรสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ส่วนทางไมเคิลเบอร์รี่ก็สร้างความสั่นสะเทือนให้กับตลาดนะครับหลังจากเปิดเผยข้อมูลว่า กองทุนของเขาเนี่ยเข้าถือ Put Option เพื่อเก็งกำไรในทางลบต่อหุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA นะครับซึ่งก็ถือเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแส เอ ไอ มาตลอด สาม ปีที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าไม่มีใครตอบได้ว่าฟองสบู่ เอ ไอ กำลังจะแตกจริงหรือเปล่าแต่ราคา NVIDIA ก็ลดลงตอกย้ำให้เห็นว่าความเชื่อมั่นนักลงทุนเริ่มสั่นคลอนครับตลาดที่เคยพึ่งพาหุ้นเพียงไม่กี่ตัวก็พร้อมพลิกผันได้อย่างรวดเร็ว ปี หกแปด กระแสการเก็งกำไรจากการเสื่อมของค่าเงินกลายเป็นความร้อนแรงนักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจในสกุลเงินหลักอย่างดอลลาร์ยูโรหรือว่าเยนครับทำให้นักลงทุนหันไปพึ่งพาทองคำแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเพื่อปกป้องความมั่งคั่งแต่สถานการณ์จริงในตลาดกลับมีความย้อนแย้งเพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐยังคงแข็งแกร่งแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีที่สุดนับตั้งแต่ปี หกสาม เลยนะครับถึงแม้บิตคอยน์จะพุ่งในช่วงแรกแต่ภาพรวมเงินสกุลดิจิทัลต่างๆก็กลับร่วงลงลงแรงตามมารวมทั้งสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆทองแดงอลูมิเนียมราคาก็ไม่ได้พุ่งนะครับเพราะเงินดอลลาร์เสื่อมค่าเพียงอย่างเดียวแต่ได้รับผลกระทบจากนโยบายของภาษีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ปัญหาด้านอุปทานซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องมาน่าจะไปปีหน้าด้วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปี สองพันยี่สิบหก นะครับการจัดการการลงทุนปี หกเก้า ปีหน้าจะเป็นอย่างไร มีข้อมูลจากทางตลาดหลักทรัพย์โดย Set Invest Now นะครับก็ให้ตั้งข้อสังเกตจากกระแสหุ้นเทคพอร์ตของคุณเนี่ยเสี่ยงกระจุกตัวอยู่ในหุ้น เอ ไอ หรือว่า Big Tech เกินไปหรือเปล่านะครับแนะห้ากลยุทธ์ในการปรับพอร์ตให้แกร่งนะครับมีคำแนะนำจาก Morningstar เช่น Rebalance Port ให้สมดุลครับอย่าปล่อยให้หุ้นโตจนล้นพอร์ตเช่นจาก หกสิบ พุ่งไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำให้ปรับสัดส่วนเพื่อลดความเสี่ยงจากการปรับฐานนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักในพันธบัตรเพื่อสร้างแนวกันชนด้วยตราสารหนี้คุณภาพดีโดยเฉพาะนักลงทุนวัย ห้าสิบ บวกเพื่อป้องกันเงินเกษียณในยุคดอกเบี้ยขาลงบุก ตลาดหุ้นต่างประเทศหุ้นนอกสหรัฐนะครับยังมีราคาถูกแล้วก็มี upside สูงกว่าหลังจากที่ตามหลังตลาดสหรัฐมานับ สิบ ปีก็เสริมหุ้นคุณค่าหุ้นขนาดเล็กลดการพึ่งพา Mega Cap คือหุ้นตัวใหญ่ๆเพียงไม่กี่ตัวนะครับกระจายความเสี่ยงไปสู่ small cap แล้วก็ value stock ที่ยังไม่ได้วิ่งแรงแล้วก็เน้นหุ้นปันผลที่สร้างกระแสเงินสดกระจายกำลังทุนสู่กลุ่ม defensive อย่างเช่นสาธารณูปโภคและอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อสร้างความสม่ำเสมอของรายได้แม้ตลาดจะผันผวนก็ตามแล้วระบุว่าปี หกเก้า คือปีแห่งการ back to basics ไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อนแค่ปรับพอร์ตให้สมดุลก็สร้างโอกาสการเติบโตระยะยาวได้อย่างมั่นคงแล้วครับ
มาย้อนดูสถิติการลงทุนของปี หกแปด นะคะ ก็เรียกได้ว่าถึงแม้เมื่อคืนนี้ราคาทองจะร่วงลงกว่า สองร้อย เหรียญนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่สายเทรดออกจากตลาดหุ้นไปลงทุนทองคำกันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว ก็ทำให้เกิดการเทรดร้อนแรงเป็นประวัติการณ์ มีการทำนิวไฮมากถึง ห้าสิบ ครั้งตลอดทั้งปีค่ะ และการซื้อขายทองคำเฉลี่ยต่อวันของปีนี้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทซึ่งก็สูงกว่ามูลค่าการซื้อขายหุ้นที่อยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ โดยวันที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนั้นพุ่งไปถึง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ยอดการเทรดทองคำในภาพรวมพุ่งสูงขึ้นคิดเป็นสัดส่วนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศ ซึ่งก็มีผลต่อเงินบาทให้แข็งค่าอย่างรวดเร็ว โดยแบงก์ชาติและกระทรวงการคลังจึงเริ่มมาตรการคุมเข้มการเทรดทองผ่านแอปพลิเคชันบังคับรายงานธุรกรรมต่อกรมสรรพากรเพื่อให้รัฐเห็นความเคลื่อนไหวเงินทุนจริงควบคู่การพิจารณาเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะสำหรับการเทรดทองแบบเก็งกำไรที่ไม่มีการส่งมอบทองคำจริง โดยแบงก์ชาติก็เตรียมกำหนดเพดานวงเงินซื้อขายทองออนไลน์เพื่อจำกัดธุรกรรมขนาดใหญ่ที่หมุนเวียนวันละหลายร้อยล้านบาทค่ะซึ่งนายวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าธุรกรรมทองคำนั้นเป็นแหล่งแรงขายดอลลาร์สูงถึง สี่สิบห้าถึงหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งระบบในบางช่วงทำให้เงินบาทแข็งค่าเร็วไม่สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานค่ะ ซึ่งทางฝั่งของร้านค้าทองคำแล้วก็แบงก์ชาติก็หารือกันหลายรอบค่ะและล่าสุด Post Today ก็ได้สัมภาษณ์คุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ วาย แอล จี ก็เผยว่าได้ทางออกแบบ win-win แล้วนะคะ แล้วก็การปฏิวัติด้วย ยู เอส ดี Platform เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ข้อตกลงก็คือว่าผ่อนปรนเวลาปรับการส่งเอกสารจากที่เข้มงวดเป็น T บวกสาม สำหรับการรายงาน เอฟ เอ็กซ์ และสูงสุด T บวกเจ็ด สำหรับเอกสารนำเข้าส่งออกเพื่อให้ร้านทองทำงานได้จริง และแยกกลุ่มลูกค้าอย่างชัดเจน มีสายสะสมนะคะที่เดินเข้าร้านซื้อขายทองจริงยังใช้เงินบาทเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเป็นสายเก็งกำไรแบบ Day Trade หรือว่าค้าออนไลน์ก็จะต้องโยกไปเทรดด้วยเงินดอลลาร์เพื่อลดความผันผวนของค่าเงิน ระบบใหม่นี้คาดว่าจะพร้อมใช้งานภายใน หก เดือน โดยจะมีการประชุมสรุปความชัดเจนอีกครั้งในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ไปดูราคาน้ำมันในปีนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นขาลงนะคะ ส่วนปีหน้าก็คาดว่าน่าจะลงอีกค่ะ เพราะว่า supply มากกว่า demand ช่วงต้นปีเราเห็นน้ำมันที่ แปดสิบ เหรียญต่อบาร์เรล แต่ว่ากลางเดือนธันวาคมก็เห็นต่ำสุดไม่ถึง ห้าสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ และปีนี้หุ้นไทยเองก็ไม่ดีนักนะคะ ด้วยหลายปัจจัยทั้งความนิยมหุ้นนอกที่เพิ่มสูงขึ้น หุ้นสหรัฐอเมริกาที่ทำนิวไฮ หุ้นไทยปิดสูงสุดในปีนี้ในเดือนตุลาคมที่ระดับกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุด และจุดต่ำสุดคือเดือนมิถุนายนอยู่ที่ หนึ่ง พันหกสิบสอง จุดค่ะ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์ก็ส่งเสริมทางเลือกเปิดเทรดหุ้นนอกผ่านตลาดหุ้นไทยด้วย ดี อาร์ มีเงินไม่มากก็เทรดหุ้นนอกได้ก็ทำให้เราเห็น ดี อาร์ ว่ามีถึง สองร้อยสามสิบสาม หลักทรัพย์ จากผู้ออกทั้งหมด เก้า รายด้วยกันค่ะ และตั้งแต่ต้นปีนะคะ นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิหุ้นไทยกว่าแสนล้านบาท มีเพียงรายย่อยที่ซื้อเกือบ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทค่ะบล.เอเชียพลัสก็ระบุว่าตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมาหุ้นไทยร่วงกว่า สี่ร้อยแปด จุด หรือ ยี่สิบสี่จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ และผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีก็ติดลบรวมกันกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยข้อมูลในอดีตก็บ่งชี้นะคะว่าเมื่อผลตอบแทน สาม ปีติดลบในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มักจะตามมาด้วยผลตอบแทน หนึ่ง ปีข้างหน้าที่เป็นบวกอย่างมีนัยสำคัญประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นนี่คือจังหวะที่ความเสี่ยงต่ำลง และปัจจัยพื้นฐานด้านมูลค่าของตลาดหุ้นไทยปีนี้ถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับอดีตค่ะ โดยค่าเฉลี่ย price per book value ลดลงจาก สองจุดเจ็ด เท่าในปี ห้าแปด เหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าในปี หกแปด แล้วก็มีบจ.มีราคาต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีมากถึง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด บริษัท จาก เจ็ดร้อยสาม บริษัทค่ะ แล้วก็ยังมีบจ.ที่จ่ายปันผลสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม บริษัท หรือคิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบจ.ทั้งหมดนะคะบล.เอเชีย พลัส ก็แนะนำกลยุทธ์ช่วงโค้งสุดท้ายของปีก่อนจะปีใหม่นะคะ แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงปีหน้า ว่าให้ทยอยสะสมหุ้นพื้นฐานดีปันผลเด่นใน ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ ได้แก่กลุ่มธนาคาร ค้าปลีก พลังงาน สื่อสาร และอสังหาริมทรัพย์ค่ะ สำหรับช่วงนี้ไปติดตาม Market Update กันค่ะ
ตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐปรับย่อลงนะครับ ดาวโจนส์ลงไป สองร้อยสี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไป ยี่สิบสี่จุดสองศูนย์ จุด NASDAQ ลงไป หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า จุดนะครับ ขยับปรับย่อลงกันทั่วหน้าครับ หุ้นที่ฉุดตลาดในฝั่งของสหรัฐก็คือหุ้น เอ ไอ ครับ แล้วก็ Big Tech ต่างๆที่เกี่ยวเนื่อง อย่างหุ้น NVIDIA ร่วงลงไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หุ้น Oracle ร่วงลงไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนยังคาดหวังปรากฏการณ์ Santa Claus Rally ครับ ที่ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะปรับตัวขึ้นในช่วง ห้า วันทำการสุดท้ายของปี แล้วก็ สอง วันทำการแรกของเดือนมกราคมปีถัดไปนะครับ ซึ่งก็ตรงกับ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาไปจนถึง ห้า มกราคมปีหน้า หกเก้า เนี่ยนะครับ ขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ก็ยังคงมีมุมมองบวกต่อแนวโน้มตลาดปี หกเก้า แล้วก็รอเฟดครับที่จะประชุมกัน เพิ่มเติมแล้วก็ยังมีรายงานประชุมที่จะออกมาด้วยเนี่ยนะครับ ซึ่งตามข้อมูลตามกำหนดก็คือรายงานของการประชุมเฟดเมื่อ เก้าถึงสิบ ธันวาคมจะออกมาวันนี้ตามเวลาสหรัฐ ซึ่งก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่หาทิศทางสัญญาณอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปครับ ส่วนฝั่งของยุโรปกันบ้างครับ ปรับย่อลงในส่วนของฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนย่อลงไปเล็กๆ สี่จุดหนึ่งห้า จุดที่ไม่เปลี่ยนแปลง ดัคเยอรมนีบวกมาเล็กๆ เช่นเดียวกัน สิบเอ็ดจุดศูนย์หก จุด ซี ซี ศูนย์ ของฝรั่งเศสบวกมา แปดจุดสี่สี่ จุดนะครับ ตลาดหุ้นยุโรปถือว่ายังคงอยู่ในระดับปิดเป็นประวัติการณ์ครับ แรงหนุนจากกลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภค แล้วก็การปรับตัวขึ้นของดัชนีเป็นไปอย่างจำกัด เพราะว่าหุ้นที่ปรับตัวลงก็คือกลุ่มการเงินก็เลยถ่วงน้ำหนักกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ร่วงลงก็คือกลุ่มกลาโหม ร่วงลงไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากนักลงทุนประเมินสัญญาณล่าสุดการเจรจาสันติภาพระหว่างสหรัฐนะครับ แล้วก็ยูเครนมีสัญญาณมีทิศทางที่ไปในเชิงบวกมากขึ้น เดี๋ยวรอจับตาเรื่องนี้พร้อมกัน เพราะว่าก็ทำให้สินทรัพย์อย่างทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่ความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ดันให้ราคาทองคำขยับขึ้น ปรากฏทองก็ลงแรงเดี๋ยวตามเรื่องนี้กันนะครับ แต่ขยับไปดูน้ำมันกันก่อนครับ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็ Brent ปรับตัวขึ้นนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ บวกมาเหรียญ สามสิบสี่ เซนต์ส่วน Brent บวกมาเหรียญ สามสิบ เซนต์นะครับ ภาพรวมขยับขึ้นจากแรงหนุนการคาดการณ์ที่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับยังมีความไม่แน่นอนและมีโอกาสทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นรวมถึงความตึงเครียดล่าสุดที่เกิดขึ้นในเยเมนอาจจะกระทบกับอุปทานน้ำมันครับ ส่วนราคายางพารากันบ้างครับราคายางพารา เอฟ โอ บี ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับตัวเลขอยู่ที่ หกสิบหกบาทสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมย่อลงไป สามสิบเจ็ด สตางค์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไป ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ขณะเดียวกันครับราคาทองกันบ้างที่บอกว่าปัจจัยเรื่องของรัสเซียยูเครนที่มีทิศทางที่ดีขึ้นเราเชื่อมโยงกับฝั่งของสหรัฐด้วยเนี่ยนะครับก็ทำให้ภาพของทองคำร่วงลงแรงโคเม็กซ์ร่วงลงไปถึง สองร้อยเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ด้วยกันนะครับโคเม็กซ์อยู่ที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบสามจุดหกศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เจอแรงขายออกมา sell on fact ครับแล้วก็เกิดจากการขายทำกำไรด้วยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ราคาทองพุ่งสูงสุดเป็นระดับประวัติการณ์ ราคาโลหะมีค่าประเภทอื่นรวมถึงพลาตินัมก็ปรับตัวลงจากแรงขายทำกำไรเช่นเดียวกันนะครับนักวิเคราะห์คาดกันว่าราคาทองยังมีแนวโน้มสดใสเพราะว่าภูมิรัฐศาสตร์สถานการณ์ความขัดแย้งยังเป็นปัจจัยหนุนในแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนที่ยังคงยืดเยื้อนะฮะ ส่วนทองบ้านเราเมื่อวานนี้ปรับเปลี่ยนไปถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งเมื่อวานนะครับแต่สุดท้ายราคาไม่เปลี่ยนแปลงพอมาเช้าวันนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนสองรอบแล้วนะครับราคาทองในส่วนของทองบ้านเราทองแท่งขายที่บาทละ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับอันนี้เป็นการปรับย่อลงครั้งล่าสุด ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครั้งที่สองแต่ว่าครั้งแรกของตอนช่วงเช้านี้ที่ประกาศออกมาย่อลงไปถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำวันนี้ทองน่าจะเป็นอีกวันที่ผันผวนยังไงรอจับตาเพราะว่าถ้ารวมรอบนี้คือรอบที่สองกับรอบแรก หนึ่งพันสามร้อย วันนี้เท่ากับลงมา หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแล้วนะครับส่วนค่าเงินบาทเช้านี้กันบ้างครับเปิดมาที่ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับอ่อนค่าลงตลาดจับตาการรายงานการประชุมของเฟดที่จะทยอยรับรู้ช่วงราวตีสองคืนนี้ตามเวลาในไทยนะครับรวมถึงรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเพื่อที่จะประกอบแนวโน้มนโยบายการเงินของเฟดในระยะข้างหน้าแล้วก็พัฒนาการระหว่างสงครามรัสเซียยูเครนความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาแล้วก็ความขัดแย้งไทยกัมพูชาครับ ทางกรุงไทย Global Market ให้กรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ถึง สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับและเพื่อลดแรงกดดันการแข่งข้าของเงินบาทแบงก์ชาติมีการปรับหลักเกณฑ์การตรวจสอบเอกสารหลักฐานการทำธุรกรรมขายเงินตราต่างประเทศทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลให้เข้มมีผลแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับเช่นการขายเงินตราต่างประเทศเพื่อรับเงินบาทและการโอนเงินตราต่างประเทศเข้าบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่า สองแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งในส่วนนี้มีมูลค่าราว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมครับขณะที่การขายแล้วก็รับโอนเงินตราต่างประเทศมาขายทองคำก็ต้องมีการเรียกตรวจเอกสารกรณีขายธนบัตรเงินตราต่างประเทศก็ต้องตรวจสอบเอกสารการนำเข้าเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่ารวมตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือเทียบเท่าขึ้นไปครับ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้กันบ้างครับเริ่มที่นิกเกอินะครับย่อลงไป หกสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด จุดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับสำหรับนิกเกอินะครับส่วนภาพรวมตลาดอื่นในเอเชียนอกจากนิกเกอิที่ปรับลงแล้วนะครับมาเช็คกันเลยนะครับภาพรวมหุ้นเอเชียนะครับเช้านี้ก็มีเคลื่อนไหวสลับทิศทางกันไปอย่างเซี่ยงไฮ้ปรับย่อลงไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็งสเตรทไทม์แล้วก็กอสปีสามารถบวกได้ในเช้าวันนี้นะครับปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราให้น้ำหนักกันครับฝั่งของหุ้นยุโรปเองที่ยังถือว่ายังอยู่ในระดับ new high นะครับแล้วก็น้ำมันที่พุ่งแต่ปัจจัยลบครับดาวโจนส์ที่ปรับย่อลงทองที่ร่วงแล้วก็ เอ็ม พี ไอ เดือนพฤศจิกายนหดตัวครับถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็กระทบหลักจากทั้งชายแดนน้ำท่วมแล้วก็เงินบาทน้ำตาลไทยปีหกเก้าผลผลิตล้นแล้วก็พาณิชย์ห่วงน้ำท่วมแล้วก็ฝั่งของการปะทะชายแดนที่จะฉุดการท่องเที่ยวปลายปีนี้ให้ชะลอลงครับ นี่ก็เป็นภาพปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ที่เราต้องจับตาไปพร้อมกันครับ
ก่อนจะสิ้นปีนะคะทาง บี โอ ไอ ก็ไฟเขียวการสนับสนุนการจัดเทศกาลดนตรีแนว อี ดี เอ็ม ที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนั่นก็คือ Tomorrowland ค่ะ ก็มีต้นกำเนิดจากเบลเยียมนะคะ ซึ่งมาเลือกประเทศไทยให้เป็นประเทศแรกในเอเชียที่จะได้จัดเทศกาล Tomorrowland อย่างเป็นทางการ ก็จะเริ่มงานครั้งแรกธันวาคมปีหน้าที่ Wisdom Valley จังหวัดชลบุรีค่ะ และรัฐบาลไทยก็ได้อนุมัติงบประมาณและสิทธิประโยชน์ บี โอ ไอ เพื่อจัดงานนี้ต่อเนื่อง ห้า ปี เพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลาง เทศกาลดนตรีระดับโลกค่ะ โดย บี โอ ไอ ก็ได้ปลดล็อกอุปสรรคของการจัดงานอย่างเช่นเรื่องของวีซ่าและใบอนุญาตทำงานของศิลปินและทีมงานต่างชาติ เรื่องภาระภาษีของอุปกรณ์จัดแสดงก็คาดว่าจัดงาน สาม วัน ผู้ชม ห้าหมื่น คนต่อวัน และสร้างมูลค่าเศรษฐกิจรวมไม่ต่ำกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทตลอดระยะ ห้า ปีของการจัดงานค่ะ และเมื่อวานนี้กลต.ก็ฟิตปลายปีนะคะ วันเดียวกล่าวโทษการปั่นหุ้นถึง ห้า บจ.ค่ะ โดยประกาศใช้มาตรการลงโทษทางแพ่งกับผู้กระทำความผิด หก ราย กรณีซื้อหุ้น ที เอฟ จี และ ที เอฟ จี Warrant หนึ่ง ใช้ข้อมูลภายใน เหตุเกิดเมื่อปี ห้าเก้า นะคะ เรียกให้ชำระเงินทางแพ่งรวมกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านบาทค่ะ กลต.ยังกล่าวโทษผู้กระทำความผิดต่อ ดี เอส ไอ กรณีปั่นหุ้น Simis Asset หรือว่า เอส เอ หุ้น Coman และหุ้น โอ ที โอ One to One Contact ปัจจุบันคือบริษัท Peer for You พร้อมทั้งรายงานการดำเนินการต่อปปง.ด้วย เหตุเกิดช่วงปี หกสี่ถึงหกหก นะคะ โดยมีพฤติกรรมอย่างเช่น ส่งคำสั่งซื้อ ครองคำเสนอซื้อในหลายระดับราคาค่ะ ส่วนกรณีซื้อหุ้น เอส เอฟ ก็มีการใช้ข้อมูลภายในได้ประโยชน์ ก็สั่งให้ชำระเงินทางแพ่งรวม แปดจุดหก ล้านบาทเศษ รวมทั้งกำหนดระยะเวลาห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารอีกด้วยค่ะ และ Set Alert เช้าวันนี้นะคะ ก็เตือนผู้ลงทุนศึกษาข้อมูลหุ้น Mvision หรือว่า เอ็ม วี พี โดยตลาดหลักทรัพย์ก็ขอให้ เอ็ม วี พี ชี้แจงแนวทางการปรับปรุงระบบควบคุมภายในและมาตรการกำกับดูแลเงินจ่ายล่วงหน้าสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เงินทดรองจ่ายและลูกหนี้กรรมการ ซึ่งทางสำนักงานกลต.สั่งการให้ เอ็ม วี พี จัดให้มีการตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษที่เรียกว่า Special Audit เกี่ยวกับรายการดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้ก็ขอให้บริษัทชี้แจงข้อมูลผ่านระบบเผยแพร่ข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์ พร้อมกับนำส่ง Special Audit ซึ่งกลต.ก็กำหนดส่งภายในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกเก้า ค่ะ
ครับ อัปเดตนะครับ สามสิบ ธันวาคมนายกก็จะมีการประชุมครม.นัดสุดท้ายของปี หกแปด นะฮะเพื่อพิจารณากรอบเป้าหมายนโยบายการเงินปี หกเก้า ตามที่ทั้งคลัง แล้วก็แบงก์ชาติเสนอเงินเฟ้ออยู่ที่กรอบ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจับตาทิศทางการลงทุนวันนี้ไปพร้อมกันนะครับ วันนี้คุยกับทางนักกลยุทธ์การลงทุนบล.หยวนต้าด้วยนะครับ คุณธนพงษ์เจริญวัฒนกิจวันนี้คุยกันครับ สวัสดีครับ คุณธนพงษ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ ครับถามถึงเทรนด์การลงทุนปีหน้าหน่อยครับ ปี หกเก้า มีกลุ่มไหนอุตสาหกรรมไหนที่ยังพอจับตาแล้วก็ให้นักลงทุนได้ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้บ้างครับ
ครับ อืม ครับ จริงๆ ถ้าถามว่ากลุ่มไหนเนี่ยผมคิดว่ามีหลายกลุ่มนะที่ดูน่าสนใจนะครับ แต่ว่ากลุ่มที่เรายังมองเป็นหลักเนี่ยก็คือกลุ่ม yield play กับ value play นี่แหละ
ครับ
นะครับ กลุ่ม yield play เนี่ยเราคิดว่าทิศทางดอกเบี้ยทั่วโลกนะครับ ปีหน้ายังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ รวมถึงไทยเองก็คิดว่ากนง.นะครับ น่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยได้อีกสักหนึ่งครั้งในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ก็ทำให้กลุ่ม yield play ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสื่อสาร โรงไฟฟ้า finance นะครับ รวมไปถึงกลุ่ม REIT เองเนี่ยก็มีโอกาสตอบรับเชิงบวกได้นะครับ ส่วนกลุ่ม value play นะครับ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับการกระจายความเสี่ยงนะนะครับ เพราะว่าการทำ asset allocation มันดูมีความสำคัญมากขึ้นนะครับ อย่างในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มเทคทั่วโลกนะครับ ปรับตัวขึ้นกันร้อนแรงมากนะครับ จนคนเริ่มพูดถึงฟองสบู่กันมากขึ้นนะครับ ดังนั้นก็คิดว่าเม็ดเงินเนี่ยมันคงไม่ได้ไปกระจุกตัวอยู่ในหุ้นกลุ่มเทคหรือว่าหุ้นกลุ่ม เอ ไอ เหมือนในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกระจายมายังกลุ่ม value play มากขึ้นนะครับ ซึ่งตลาดหุ้นบ้านเราเองก็มี character แบบนั้นนะครับสำหรับกลุ่ม value play นะครับ
ค่ะนะพูดถึงเรื่องของปัจจัยเสี่ยงในปีหน้าบ้างนะคะ
อืม
เราให้น้ำหนักกับเรื่องอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงจะมีการเลือกตั้งในปีหน้าด้วยนะคะ เราประเมินในเรื่องนี้เพื่อการปรับตัวของนักลงทุนอย่างไรค่ะ
ครับ อืม นะครับ อ่ะ เอาเรื่องของการเลือกตั้งก่อนละกันนะครับ จริงๆความพูดถึงความเสี่ยงเนี่ย ความก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนี่แหละนะครับ ที่จะเป็นความเสี่ยงหลักเนาะนะครับ ซึ่งเอ่อทางหยวนต้าเราเองเนี่ย เรามองว่า Set Index น่าจะมีการ น่าจะกลับมา outperform ได้เนี่ย เอ่อ ได้หรือไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเสถียรภาพของรัฐบาลเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ผ่านการเลือกตั้งช่วงเดือนกุมภาไปนะครับ ถ้าเกิดว่าออกมาแล้วปรากฏว่าใช้เวลาจัดตั้งรัฐบาลไม่นานนะครับ แล้วก็รัฐบาลมีเสียงข้างมากแบบไม่ได้กระจายตัวมากเนี่ย ก็คิดว่าจะหนุน Set Index ให้กลับมา outperform ตลาดหุ้นในภูมิภาคได้นะครับ เนื่องจากว่ารัฐบาลเองก็จะมีอำนาจในการนโยบในการบริหารนะครับ หรือว่าดำเนินนโยบายต่างๆ สามารถเบิกจ่ายนโยบายได้เร็วนะครับ แล้วก็จะเป็นภาพที่ดีต่อเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าถ้าผลออกมาคือรัฐบาลผสมนะครับ ก็คือมีจำนวนพรรคการเมืองที่ค่อนข้างมากในการบริหารเนี่ย เราก็มองว่า Set Index อาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวในเชิงบวกมากนักนะครับ เพราะว่านโยบายเศรษฐกิจต่างๆ มันก็มีโอกาสจะออกมาไม่ได้ราบรื่นนะครับ ส่วนเคสสุดท้ายก็คือเรื่องของความเสี่ยงว่าถ้าเกิด หลังจากเลือกตั้งไปแล้วนะครับ การจัดตั้งรัฐบาลมันไม่ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับ หรือว่าจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าออกไปนะครับ อันนี้แน่นอนว่า Set Index คงจะตอบรับเชิงลบแหละนะครับ แล้วก็ fund flow ของต่างชาติเองที่คาดหวังว่าจะกลับมาได้บ้างนะครับ ก็คงอาจจะไม่ได้เห็นภาพนั้นเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณี worst case อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับ ที่เป็นความเสี่ยงสำคัญด้วยเนี่ยนะครับ ก็คิดว่า downside Set Index ก็คงไม่ได้มีมากนักแล้วนะครับ เพราะว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา Set Index ปรับตัวลงมาตลอดนะครับ แล้วก็ทำให้ downside downside มันน่าจะค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับ เพราะว่าปันผลของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ดังนั้นภาพตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่ทำให้การปรับตัวลงเนี่ยคงมีไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็คงไม่ได้กลับมา outperform ได้ถ้าเกิดการเมืองไม่ได้มีภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ก็เป็นส่วนที่เราต้องจับตาไปภาพของการเมืองเชื่อมโยงกับการลงทุนพร้อมกันนะครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับ
คุณธนพงศ์ครับ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม สวัสดีปีใหม่นะครัับ
ขอบคุณคร บสวัสดีครับ คุณธนพงศ์จากทางบล.หยวนต้าครับ
สวัสดีครับ
ค่ะมาที่เรื่องของการติดอาวุธการลงทุนที่จะให้คุณผู้ชมแล้วก็บรรดานักลงทุนไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญของตลาดทุนนะคะ
ครับ
สามารถติดตามได้ที่ Set Zoom In ในช่อง YouTube Official ที่ตลาดหลักทรัพย์พัฒนาขึ้นมา มีการนำเสนอข้อมูลที่รวดเร็วแม่นยำเชื่อถือได้จากตลาดหลักทรัพย์และพันธมิตรค่ะ เนื้อหาจะครอบคลุมทุกมิติการลงทุนทั้งความรู้ผลิตภัณฑ์การลงทุนแล้วก็แนวคิดการลงทุนอย่างยั่งยืนที่เรียกว่า อี เอส จี ผ่านหลากหลายรายการ ติดตามได้ทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะไปจนถึงไปไปจนจนถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ นอกจากนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็ยังเชิญชวนให้สมัครใช้บริการ ที เอส ดี อี Document ด้วยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะคะ ซึ่งในยุคนี้เนี่ยก็ถึงเวลาการบอกลาการใช้เอกสารที่เป็นกระดาษแล้ว ซึ่ง ที เอส ดี อี Document ก็ช่วยได้นะคะ ทั้งสะดวกรวดเร็วดูได้ทุกที่ทุกเวลา ส่งปั๊บดูได้ปุ๊บปลอดปลอดภัยด้วยค่ะ เอกสารข้อมูลสำคัญก็ไม่สูญหายไม่รั่วไหล แล้วก็ยังครบทุกเอกสารที่สำคัญ สามารถรับสิทธิประโยชน์ข้อมูลต่างๆ ได้ทางอีเมลแทนไปรษณีย์ด้วยนะคะ ก็เป็นบริการดีๆ อีกบริการหนึ่งที่ช่วยยกระดับชีวิตนักลงทุนค่ะ
สมัครเลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามนาทีลงทุนกันต่อครับ ใกล้ปีใหม่นะครับชวนคนรักสัตว์มาอุปการะ สัตว์อย่างสุนัขจรจัดกันบ้างนะครับเราติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันจากคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ครับ
ค่ะ
กาแฟ สุนัขเพศเมียอายุ หก ปี เจ็ด เดือน มาอยู่ที่ศูนย์พักพิงมูลนิธิใจด็อกเรสคิวตั้งแต่ ห้า ปีก่อนค่ะ ในสภาพสูญเสียการเดิน มีแผลกดทับ ใช้เวลารักษาดูแลประมาณ สาม เดือน ควบคู่ทำกายภาพบำบัด พัฒนาการดีขึ้น ทุกวันนี้กาแฟใช้วีลแชร์สุนัขคล่องแคล่ว สดใส มีชีวิตชีวา ไม่กลัวคนแปลกหน้า เข้ากับคนง่ายค่ะ เช่นเดียวกับโอโม สุนัขเพศผู้วัย เจ็ด ปี เดินไม่ได้ ถูกอุ้มมาทิ้งไว้ที่ศูนย์ ตอนนี้แข็งแรง ใช้วีลแชร์คล่องแคล่ว จนแทบจะวิ่งได้เลยล่ะค่ะ ยังมีสุนัขอีกกว่าร้อยตัวในศูนย์พักพิงแห่งนี้ ล้วนเป็นสุนัขจรจัดที่ได้รับการดูแลอย่างดี จากทั้งพี่เลี้ยง และโรงพยาบาลภายในศูนย์ ได้วิ่งเล่นออกกำลังกาย ได้รับอาหารเพียงพอ ทั้งอาหารหลักและอาหารเสริมที่มีโภชนาการครบถ้วนค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเตรียมอาหารให้น้องหมานะคะ เราเรียกว่าของตามภาชนะที่ใช้นะคะ ส่วนประกอบค่ะมีทั้งสปาเกตตี้ไส้กรอกแล้วก็ชีส นี่เป็นอาหารแบบเดียวกับที่คนทานเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีค่ะ อาหารเม็ดผสมโยเกิร์ต แล้วก็ขนมแท่งค่ะ พร้อมแล้วแล้วก็มาทำกันเลยค่ะ นี่ใส่เลยค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้งและผอ.มูลนิธิให้ข้อมูลค่ะว่าใจด็อกเรสคิวเป็นศูนย์พักพิงสุนัขที่ปฏิบัติตามหลักสวัสดิภาพสัตว์สากล ให้ความสำคัญทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของสุนัข ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย อบอุ่น ท่ามกลางธรรมชาติ ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในเขตจังหวัดนครนายก ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดี บริจาคพื้นที่เป็นสาธารณประโยชน์ค่ะ โดยมองว่าเป็นข้อดี เนื่องจากนครนายกเป็นจังหวัดที่ไม่ใหญ่เกินไป สามารถวางแผนในการดูแลสุนัขจรจัดได้ ยังมีพันธมิตรที่ช่วยสนับสนุนศูนย์พักพิงสุนัขแห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือมาสประเทศไทย ที่สนับสนุนทั้งอาหารสัตว์เลี้ยง รวมถึงโครงการทำหมันและฉีดวัคซีนสุนัข ตั้งเป้าให้ครบ เจ็ดหมื่น ตัวภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะครอบคลุมกว่า แปด สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรสุนัขในนครนายกค่ะ
So our, the objective of Jai Dog Rescue is to transform the lives of street dogs in Thailand. So that means that we want to improve the lives for the dogs living on the street, for the dogs living in communities, but also to improve the relationship between dogs and communities.
อีกหนึ่งโครงการสำคัญที่มูลนิธิและพันธมิตรร่วมกันรณรงค์คือการรับอุปการะสัตว์เลี้ยงจากศูนย์พักพิงเป็นทางเลือกแรกของคนรักสัตว์ที่ต้องการรับสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านภายใต้แนวคิดเปลี่ยนแปลงสองชีวิตเพื่อให้เห็นว่าการอุปการะสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตสัตว์เลี้ยงและชีวิตผู้รับอุปการะไปได้พร้อมๆกันค่ะ
อยากมาสัมผัสจริงๆ เพราะว่าทุกครั้งที่จะได้เจอน้องหมาเนี่ยเราจะต้องทำความรู้จักเขาก่อนค่ะ ว่าเราเราเข้ากันได้ไหม ถ้าถูกชะตาก็เอากลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เหมือนตัวที่ชื่อหน่อยแน่ค่ะอยู่ที่บ้าน ตัวนั้นก็คือสงสารเขาเพราะว่า background เขาโดนทำร้ายมาค่ะ ตัวนี้ <laughs> ชื่อคริปโตค่ะ อายุ เก้า เดือนน่ารักมากเลยค่ะ แต่หากถ้าเราได้อุปการะเนี่ยก็คือให้บ้านใหม่กับเขา แล้วเราก็จะได้ความรู้สึกใหม่ ๆ ด้วย มันเหมือนเราก็ประทับใจน้องหมาที่จะมาบ้านเราก็ประทับใจด้วยค่ะ
ข้อมูลจากมูลนิธิใจด็อกส์ระบุว่าอัตราการรับอุปการะสัตว์จากศูนย์พักพิงในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังอยู่ในระดับต่ำจึงนับเป็นความท้าทายทั้งการสื่อสารและการให้ความรู้ร่วมกับพันธมิตรเพื่อช่วยให้สุนัขหลายร้อยชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ทั้งในนครนายกและขยายไปทั่วประเทศ คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการนาทีลงทุนสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของวันทำการปี หกแปด นะคะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอด เราพบกันใหม่วันจันทร์ที่ ห้า มกราคมนะคะ แล้วก็เป็นการสวัสดีปีม้าทองขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดย